มีความแปลกให้เพื่อนๆดูค่ะ มีสัตว์เมืองร้อนมาอยู่ในเมืองหนาวค่ะ นี่เดี๋ยวแอนจะพาไปดูเนาะ แต้วนี่เลยค่ะ อูฐน้อย ไม่ใช่น้อยนะคะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแอนจะให้ดูเนาะ ฝั่งนู้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอนมาเล่นกอล์ฟที่กิริไลกอล์ฟคลับค่ะ แต่นี่ค่ะจะให้ดูอะไรค่ะ อูฐค่ะ อูฐในยุโรปค่ะ หาดูยากนะคะ แล้วก็เป็นบ้านส่วนตัวด้วยนะคะ ซึ่งมีฐานะค่ะ เขามีอูฐเลี้ยงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวแอนให้ดูเนาะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ น้องอูฐสี่ตัวเลยอะค่ะ หนึ่งสองนอนกองอยู่นั่นตัวหนึ่งสีขาวนะคะ อีกตัวหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็ทางนู้นอีกตัวหนึ่งคือบ้านหลังนี้นะคะ มีฐานะมากค่ะ นี่ก็เหมือนจะประมาณเป็นสวนสัตว์ส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย เพราะมีอูฐเลี้ยงไว้ในพื้นที่ของอ่าของตัวเองอะนะคะ แอนไม่แน่ใจว่าเขาจะขออนุญาตอะไรยังไงเนาะ แต่ดูสิคะ มีอูฐในยุโรปอะค่ะทุกคน หาดูยากค่ะ เพราะปกติเนี่ยอูฐเขาจะอยู่เมืองทะเลทรายเนาะ จะอยู่แถวประเทศอาหรับอะค่ะ เตียว โหตัวใหญ่มาก แล้วดูโหนกสิคะ ทุกคน โอ้ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวที่ยืนอยู่เนี่ยค่ะ สวย ดูตัวนั้นนี่โหนกแปลกๆเนาะ ดูสิคะ เดิน นี่ มาถึงตรงนี้ แมว ตัวนี้สีขาว ว้าว อยากจะนั่งขี่หลังอูฐจังเลย เนี่ยค่ะทุกคน อูฐในเมืองหนาวค่ะ น่าสงสารนะคะเนี่ย เขามีบ้านให้อูฐอยู่ไหมอะ ไม่มีเนาะ เพราะเหมือนจะเป็นฟาร์ม เหมือนเป็นพื้นที่ที่เขากักบริเวณอูฐไว้เนาะ น้องอูฐสี่ตัวค่ะ น้องอูฐ พี่อูฐ หลานอูฐ พ่ออูฐ แม่อูฐ อยู่กันสี่ตัวนี่เลย ว้าว หนาวขนาดนี้ หนาวไหมอะ หนาวไหมอะ ดูสิคะ โหนกแต่ละตัวสุดยอดค่ะ เห็นไหมคะ ความแปลกใหม่ในเมืองหนาวมีอูฐค่ะ เขาจะดูแลรักษากันยังไงแอนไม่รู้เนาะ โอเคค่ะ ให้ดูอูฐในเมืองหนาว บ๊ายบาย
Alright, alright, alright.